สวัสดีค่ะ FC มาซื้อเห็ดนะคะ มีแต่ตูมทั้งนั้นเลยค่ะ อยู่ข้างล่าง มันบานแค่สี่หาดอกพอดีปิ้ง
เฮ็ดมื้อนี้อยู่เนาะค่ะ
เห็ดมื้อนี้ค่ะ เอามามื้อเช้านี่ค่ะ
ลดได้บ่คะนี่
อันบ่ได้ค่ะ
ละโงกถุงเท่าไหร่คะ
ขายสองร้อยห้าสิบค่ะ แต่ก่อนขายสามร้อยแต่วันนี้ขายสองร้อยห้าสิบเอาบอกค่ะ อันนี้ก็หมดนี่ก็ร้อยหนึ่งค่ะ นี่ พอดีปิ้งเลยค่ะ
เขาเอาดวงสิบ่คะพี่ปิ๊ง
ค่ะแม่นค่ะปิ้ง อันนี้เฮากับปิ้งได้เฮาเสียบไม้เด้ออันน้อยๆนี่เด้อ
อืม
เสียบไม้เสียบไม้ลูกชิ้นนะเสียบเสียบแล้วก็ใส่ปิ้งมันจังบ่รอด
แม่ค้าก็ทำยูทูบ
ปิ้งได้ตำได้
อันนี้สองร้อยห้าสิบเนาะค่ะ
ค่ะสองร้อยห้าสิบคือลดแล้วค่ะ
โอ้ยแต่ว่าละโงกก็มีเนาะ
ปกติจะขายสามร้อย
อืมโอ้
เดี๋ยวค่ะอันนี้อันนี้มันบ่ถึงโลแล้วมั้งอันนี้สร้างมากันค่ะ
ดอกงามอีหลี เออเออเออ
นี่อันนี้ข้างบนนี่ค่ะ ถึงจะถึง
แสดงว่าตัวนี้ว่าถึงสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะบ่ถึง
ละโงกว่าดอกหนูจะเอาเห็ดไข่
เอาให้ไข่บอก
ลดได้บ่คะ
ลดไม่ได้ค่ะ
สองร้อยเลยบ่
สองร้อยค่ะ เพราะว่า มันบานแค่ข้างบน ข้างล่างมันจะสวยหมดเลย
นะครับเป็นเห็ดเห็ดหามาเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้าหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะเห็ด
ไปเองเลยใช่ไหมไปหาคนเดียวเหรอ
มันมีแม่ดาไปหาแล้วก็มีลูกสะใภ้มีป้าไปด้วยค่ะก็เอามาขายให้เขา
อ๋อหลายคนเนาะแล้วมารวมกันแล้วก็มาขาย
ค่ะค่ะ หลายคนแล้วก็เอามาขายให้
ครับ ฝากมาขายที่นี่
ค่ะ
ให้เขาเหมาไปเลย
ค่ะเหมาไปเลยนี่ร้อยหนึ่ง
หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยเอาไหม
เขาไม่เขาเอาแค่อย่างเดียว เอาถุงเดียวเหรอคะเห็นแล้วโงกไม่เอาเหรอคะ
เหมาไปเลย
บ่ค่ะเห็ดละโงกมีแล้วเอาแต่อันนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งบ่เอาเหรอคะนี่ ได้เยอะเหมือนกันเด้อ
บ่ค่ะ
อยากกินแต่เห็ด
ซื้อแล้วค่ะอยู่หั่นร้อยหนึ่งนี่ซื้อตัวนี้ไปอีกก็เป็นสามร้อย
ค่ะ
จะตำเห็ดไข่
สองร้อยมีไหมเนาะ
อยากได้แต่เห็ดไข่
เดี๋ยวมีเงินหน่อยบ่คะ
บ่มีค่ะน้อยสุดแล้วค่ะ
หน่อยสุดเนาะ
มีร้อยเดียว
เดี๋ยวไปแลกกับพ่อมาต่อยก่อนเด้อ
มาให้กดใจจ้าเอา
ซื้อน้ำค่ะ
จ้าเชิญครับ เชิญครับ
หนึ่งขวดค่ะ
โอ้
บ่ต้องอวยดอกเจ้าน่ะข่อยซื้อน้ำขวดหนึ่งสิมาอวยอีหยัง
เบิ่งแหน่ซื้อน้ำขวดหนึงเอาไปหาลอยมาให้เนาะ
เอาก็มันได้ใบห้าร้อยเนาะ
โอ้ย เฮ็ดทำท่าสิมาแลกเงินกับบานโลนโอ้ยเดี๋ยวก็มาเงิดหลาย คันว่าแลกเงินแน่ข่อยบ่ให้แลกเด้อคันว่าเอออันซื้อน้ำแน่ขวดหนึงก็หาแลกอยู่
ก็จังสั่นตัวข่อยก็ฮู้จัก
จักความเนาะเจ้าเนาะ
เออข่อยก็เข้าใจเจ้า
one two four six เนาะ เอาขาดไปที่ใบหนึ่งโอ้ผมว่ามันเหียไปใส่ one two four six เอาที่ที่ไปใส่
ครบ ได้สี่นะคะ ยังไม่ได้ห้า
จ้า ก็จะเอามันไม่ได้ห้าหรอกเอามาห้าร้อยจะเอาไปคืนห้าร้อยมันก็ไม่ใช่
ค่ะขอบคุณนะคะ
เออ
ไปต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กันมอมอแม่แม่
นี่นะคะอ้าวเห็ดไปแล้วนะคะ เหลือสองถุงเด้อเห็ดค่ะ
ขายของมอมอแม่แม่
เหลือเห็ดสองถุงนะคะ เราก็จะไปปอกกระเทียมต่อเนาะ
ดีก็อยู่บ้านเฉยๆ
แม่ถ้าอยู่บ้านไม่ได้กี่บาท
บ้านก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้ใช้สมอง
นี่นะคะ เดี๋ยวก็มี FC มา จอดซื้อเรื่อยๆค่ะ เหลือสองถุงค่ะ กับอีกหนึ่งกองเนาะนี่กองเห็ด
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไข่เนาะ
เราวนไปเรื่อยๆเนาะ
บ้านจะดูอะไรล่ะ
เดี๋ยวคนก็มาให้เราดูเนาะคนหล่อคนเก๊ก็เห็นหมดเนาะ
อุ้ยแดดร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้เนาะ
แบบไหนคนดีคนไม่ดีมีหมดที่นี่รวมหมด
แมน
เออมีทุกอย่าง
รวมอยู่นี่
ไม่ต้องถามหมอหนุ่มเมื่อคืนมีอะไรนะหมอหนุ่มยังข้องใจอยู่เลยนี่
อ่ะ
เมื่อคืนมีอะไรใครมาทำอะไรนะ
ใครมาผมก็เห็นแล้ว
เห็นก่อนเลยเอาฉันบอกว่าหมอหนุ่มขับไป
ฮะ
FC บอกหมอหนุ่มขับไป
ขับไปนู่นเหรอ
ขับขับขับคนออกไป
นี่นะคะแกะกระเทียม
อ๋อใช่ใช่
ขับคนออกไปใช่ไหม
ค่ะ
คนมันมาแล้วขับเข้าไปแล้วผมก็หนีเลย
กี่คนอ่ะมากี่คน
อยากเอาลงนี่เอาลงไม่ได้มันนอนแบบ
คนเดียว
คนเดียวเองเขามาทำอะไรครับ
นี้ให้แนวใด
มาไหว้หรือมา
ไม่เป็นเอาลงนอนแบบนี้นะ
ไม่แน่ใจมาปุ๊บ
โทรศัพท์น่ะเจ้าเอาใช้โทร
เข้าไปข้างในเลย
ผมก็บอกว่ามาทำอะไรครับ
กับเจ้าเอามาถ่ายคลิปนะน้ำเดียวนะมีได้ได้แม้
พอเขามองมาปุ๊บตัวใครตัว
บ่
นิ้วมันคนละอันนะ
มันดีกว่า
เออ
เขาก็ถอยไปผมก็ถอยต่างคนต่าง
บ่ให้แนวใดจ้า
เวลาเขาโทรเฮาสมมติว่าเจ้าไลฟ์
ถอย
แต่คนต่างกลัวกัน
สดอยู่นะจอมันก็ดำ
ต่างคนต่างกลัวกัน
เจ้าต้องเอาคนละ
ผมก็คิดว่า
ตกลง
อันไหน
อืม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 
ต่างคนต่างกลัวกัน
อาจารย์เราก็ไปเราก็
อืม
อืมแม่นความเจ้า
ไป
นี่นะคะแกะกระเทียมก็มีลูกชิ้นกินด้วยนะคะ
FC รู้ได้ไงว่าหมอหนุ่มไลฟ์สด
นี่ชุมพรอันนี้เนี่ยโทรศัพท์จริงๆตังๆน่ะไม่ได้ใช้ถ่ายคลิปเลย
แล้วก็รู้ได้ไง FC บอกผมเมื่อเช้าเนี่ยทำไลฟ์อยู่เขาบอกเมื่อคืนมีใคร
เอาไว้ใช้
อืม
มาทำพิธีอะไรหมอ
ส่วนตัวเพิ่มมันสี่แม่
มันมีอัน
หนุ่มไล่ไป
ลูกก็สี่
เดียว
เขาบอก
ครึ่ง
เป็นอะไรจ้ะ
เออ
ได้เงินก่อนเนาะ
นี่แล้วเขารู้ได้ไงเนี่ย
เออ
เออต่างคนต่างกลัว
มันปิ้น
ไอ้เราก็กลัวเขาก็กลัวเรานะ
ถ่ายได้อยู่ถ่ายคลิป
ต่างคนต่างกลัวเขา
อืม
ยังไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายได้
เขาก็ถอยไปเราก็ถอย
เออเออแม่น
เดี๋ยวนี้ต้องใส่หน้ากากตลอดหรือกันหน้าดำหรือจะใส่
ค่ะรอให้ไลฟ์สดได้ก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่จ้
เอาซื้อใหม่
อำพราง
เออ
า
อำพรางตัวตนเขายังจำหมอหนุ่มได้หมด
แม่น
ไปตะกลหรือไปไมโครไปบิ๊กซีเขาบอก
นี่นะคะ เราก็นั่งแกะกระเทียมไปด้วยกัน
สวน
หมอหนุ่ม
นะคะ
ไปอย่างนี้ก็ยังจำได้อีก
เก็บ
จำหมอหนุ่มเป็นไง
กระเทียมนั่ง
อืม
ไปอ้าว
พี่อนุวัฒน์ก็ไปสัมภาษณ์หมอหนุ่ม
นี่ใส่ทำไม
จะใส่ทำไม
อยู่ค่ะ
เพิ่นก็ว่าแม่มาต่อยขอ
ถอดเถอะ
ผมก็ว่า
ใช้ไอ้ Wi-Fi ด้วยหน่อย
เนี่ย
ขอใช้ในเด้อเพิงใส่ส่วนตัวพะ
ยังไงเขาจำเราได้นะ
ใส่ใส่หน้ากากไป
สี่แม่ลูกก็สี่อัน
ใส่ไปก็เท่านั้นผมว่า
เปลี่ยนกันแล้วกัน EC ทองไปหาหาที่หน้ากาก
สี่เขือเนาะ
อืม
EC ทองกันแล้วกัน
แต่เข้าธนาคารแบบไม่ได้เลย
กระเทียมก็ใช้กระเทียมเล็กด้วยหน่อยนี่เนาะไม่ใช่กระเทียม
กระเทียมใหญ่
กระเทียมใหญ
ใหญ่ กระเทียม่ใหญ่บ่
ไม่ใช่กระเทียม
ได้นะผมไปไหนนะ
กระเทียมกระเทียมโทนน่ะมันใช้ไม่ได้นะมันแพง
รีบๆนะ กระเทียมโทน มันแพง มันหอมกว่า
อืม
อันนี้มัน
รู้ว่าอยากจะรู้
กระเทียม
แกะง่ายเนาะ
วิธีการเลยนะทุกวันทุกวัน
มันใหญ่แกะง่าย
มันกีบใหญ่อะนะ
อืม
รถวิ่งไป มาอย่างนี้ดีนะพี่
แกะได้กับมั่งนึงอีกแล้วขอต่อใจพัด
มีอยู่ในบังเกอร์ด้วย
มีบังเกอร์อยู่
เดี๋ยวค่อยสิสิถามพวก
คือผมกลัวพอดีเขาจะมาเล่นหมอหนุ่มพอดีหมอหนุ่มไม่อยู่เล่นผมเข้าไปแล้ว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มถามได้บ่ ได้เนาะ
ไม่ไหว
เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปแล้วก็
เนาะ
แต่วันนี้
เนี่ยค่ะ
เออแม่น
สบายใจมากเลยมีบังเกอร์อยู่นอน
เออใช่ใช่หมอหนุ่มอะหมอหนุ่มโอเคแต่ผมคงไม่โอเคเท่าไหร่
ก็ยัง ยังบ่เป็นแต่ว่าตั้งน่ะได้ แต่ว่านอนน่ะถ่ายไม่ยังยังยังพิมพ์มันน่ะ
ใช่ไหม เขากำลังจะมาเล่นหมอหนุ่มซะหน่อย
เขาเรียกว่าสงคราม
ที่ไหนได้เห็นเห็นเต็นท์กลางอยู่ มันไม่ใช่หมอหนุ่มสิทีนี้โอ้โห
เขาเรียกสงครามประสาทพี่สงครามประสาทสสงครามทางวาจานะ
เบิกถามพี่หนุ่มเนี่ยขอถามหน่อยพี่หนุ่ม
ครับ
ก้อย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แกะกระเทียมไปนะคะ
บอกหมอหมอแม่แม่
นี่พี่หนุ่มค่อยค่อยค่อยอยากเอาลง YouTube
ฮะ
ค่อยค่อยถ่าย
แกะแล้วแหละเอาเอาไปพัดเอาไปพัดหรือเอาไปโค่อันนี้นะ
แกะแล้วก็เอาไป
อันนี้ตั้งเรียบร้อยแล้ว
ปั้น
อ๋อปั้นซะก่อนยังพัดบ่
กินอันนี้นะ นี่นะ
ปั้นให้มันหมุนสี
เอาเลย
ตั้งอยู่นี่
หมุนหมุนแน่แล้วก็เอาไปโค
ร้อนๆครับ
กิน
ะ
ร้อน
เลยร้อนๆเลย
เอาไปพัดเอาไปโคะ
ๆโอ้ร้อน
ถ้า
เสิร์
จริง ๆ อันนี้
ถ้า
น้ำมันจัก
ไม่เอาร้อน
ไม่ร้อนก็ย่างเอาเด้อ
หน่อย
ร้อนเกินไป
แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น ปล่อยให้มันเย็นทุกอย่างเลยทั้งขาทั้ง
เนี่ยพี่อนุวัฒน์ตั้งให้ใหญ่
กระเทียมทั้งหอมแดง
มันน้อยอะแป้นพิมพ์มันน้อย
ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็เอามาตำ
อนุวัฒน์
ต้องเอาไปตั้งค่าเป็นพิมพ์มั้ง
ผสมกัน ใส่พริกผงชูรส
เออทำไมมันน้อยอย่างนี้
ปลาร้า
คือมันมันอยู่ที่แป้นพิมพ์เราเลือกอะ
ปลาร้าก็สุกเด้อ
ปลาร้าก็ผัดเรียบร้อยเนาะ
ผัดเรียบร้อยแล้วมาใส่หอมแดงใส่กระเทียมลงไปแล้วโขลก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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาไปผัดอีกทีได้ไม่ได้เออขั้นตอนละหลายอันเถอะได้
อ๋อ
ไม่ได้อันเดียวได้
แล้วค่อยเอาไป เราผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เอาไปผัดอีกรอบ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปผัดอีกรอบเพื่อที่จะ
นึงบ่
เอาข้าวแต่มันจะไม่
ให้พริกอ่ะ
เปิดทำเมื่อวานนี้
มันออกรสชาตินะ
เมื่อวานเหรอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันหิวกันหิว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
สูบ่คือบ่กินบ่คือแมงวันตอมอยู่สู
กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ
เอาขึ้นไปด้วยกันในเท่าได้นางยวนน่ะ
แกะกระเทียมค่ะ สวัสดีนะคะ
ตังให้มันเห็นเฮาแล้วเฮ้อมันเอ็ดอยู่ผู้เดียวมัน